ครับท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่เราไปกราบเจ้าแม่ตะเคียนนะ
ครับ
ที่วัดพระปางมุนีอยู่ในภายในวัดเนี่ยความเป็นไปเป็นมาเจ้าแม่ตะเคียน
ทอง
องค์นี้นะฮะเจ้าแม่ตะเคียนทองเนี่ยเป็นความหมายที่แปลกพิเศษมากเลยจะเป็นไงเดี๋ยวเราทราบรายละเอียดวันนี้เราได้รับเกียรติจากแม่ชีนิวนะครับซึ่งท่านเป็นแม่ชีที่วัดพระปางมุนีอย่างนี้ครับนมัสการครับแม่ชี
ครับ
ค่ะ
ครับ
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 ค่ะ
ก่อนอื่นขอทราบรายละเอียดเกี่ยวกับเจ้าแม่ตะเคียนทองครับแม่ชีครับ
ค่ะเป็น ต้นตะเคียนทองนะคะที่ยืนต้นแล้วทางวัดเราก็แกะออกมาเป็นรูป
ครับ อืม อ๋อยืนต้นตายเลยเป็นต้นใหญ่ไหมฮะ
ค่ะ ต้นใหญ่ค่ะ
อ๋อยืนต้นแล้วตรงตายแล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้น
ค่ะ ก็หลวงพ่อก็ท่านก็สั่งให้แกะค่ะ
อ่า
แกะออกมาเป็นรูปเพราะว่ามีนาง
มาทำไมถึงแกะครับ
ก็มีคนเป็นนางไม้ค่ะเขาไปเข้าฝันชาวบ้านค่ะ
อ่า โอ้นางไม้ไปเข้าฝันชาวบ้านว่า
นะคะ จะมีปลา
จะให้หลวงพ่อแกะเป็นรูป
ใช่ค่ะเห็นเป็นเจ้าแม่ตะเคียนนะคะ
อ่า เป็นเจ้าแม่ตะเคียนทอง
ค่ะ
คือที่รูปที่แกะนี่ทำไม่ใช่ปูนไม่ใช่ปูนปั้น
ไม่ใช่ค่ะเป็นไม้ค่ะ
ไม่ใช่เหรอ
เป็นไม้ตะเคียนเลย
โอ
ค่ะไม้ตะเคี
้
เห็นไหมที่ฐานท่านเราจะสังเกต
ยนเลยค่ะ เนี่ยค่ะต้นจะใหญ่เท่ากับฐานเลยค่ะฐานที่แท่นค่ะไปถ่ายได้
มี อ่า ที่ที่ อ๋อฐานที่แท่นคือต้นนั้นเอง
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อเป็นฐานของเป็นต้นตะเคียนที่ฐานที่เจ้าแม่ตะเคียนทองยืนอยู่นะครับท่านผู้ชมครับอันนี้แกะจากต้นตะเคียนเลย
ค่ะ
นี่ดูจากสายตาแล้วหลายคนโอบเหมือนกันนะ
อ่าอ่าครับ
ครับผม
บางคนอาจคิดว่าปูนปั้นไม่ใช่นะ
ตอนแรกผมนึกว่าปูนนะ
ไม่ใช่
อ่าฮะ
นี่เป็น
ค่ะ
ต้นตะเคียน
แม่ ต้นตะเคียนจริงๆ
แล้วใครเป็นคนแกะครับแม่
เออ
น่าจะเป็นพระนะคะ
เป็นพระแกะเองแล้วไปเข้าฝันเลยใช่ไหม
โอ้
ค่ะญาติโยมญาติโยมมาเข้าฝันมาไปแม่ตะเคียนไปเข้าฝันญาติโยมค่ะ
ให้แกะ อ๋อญาติโยมก็ฝัน โอ้ไปเข้าฝันญาติโยม
ว่า ใช่ค่ะให้
ญาติโยมก็บอกหลวงพ่ออีกทีบอกพระอีกทีแล้วมาแกะตรงนี้
ใช่ ใช่ค่ะหลวงพ่อก็
เป็นเจ้าแม่เป็นศาลตรงนี้ขึ้นมา
ใช่ค่ะหลวงพ่อท่านพระครูโกศลก็ให้
อ่า
ทำขึ้นมา
อ๋อทำแล้วทำศาลาที่ประดิษฐานท่านไว้
ค่ะพอดี
แล้วความ ความเรื่องเรืออภินิหารท่านมีอะไรบ้างคนจะได้แห่มาไหว้มาก
อืม
ก็
สิ่งลี้ลับ
เออ
ส่วนใหญ่ที่เขามาขอนะคะก็จะสำเร็จกับทุกคนนะคะทุกแม่
ครับ ครับ สำเร็จเลยขอโชคขอลาภ
ส่วนใหญ่
ทุกเรื่องค่ะ
ขอพรอะไรต่างๆทุกเรื่อง
ขออะไรบ้างครับขอหวยได้ไหมครับ
อ่า
ส่วนใหญ่จะขอหวยเยอะ
อันนี้คงไม่พ้นแล้วครับอันนี้คงไม่พ้นขนาดพวกเราก็ขอแล้ว
ผมผมอยากทราบอย่างหนึ่งว่า
ค่ะ
อ่า
เวลาขอเสร็จปุ๊บได้ผลเสร็จปุ๊บแล้วคนมาแก้บนส่วนมากจะแก้บนด้วยอะไรฮะ
อ่า อ่า
ด้วยชุด
นี่ไง
แล้วก็เงินแล้ว
ชุดเงิน
เออนี่
ก็นางรำ
นี่
นางรำแต่เมื่อกี้ที่
ชุดไทย
นางรำของวัด
ที่ผ่านมาผมเห็นว่ามีคนมา
ใช่ค่ะ
อ่
รำด้วย
ใช่ค่ะ
า
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่าแก้บนด้วยนางรำแล้วก็ชุดไทยที่สวย
ชุดไทยแล้วก็เงินค่ะ
อ่
ครับผม
เงินจะนำมาใส่ตู้บริจาคนำขึ้นถวายวัด
านี่แหละ อ๋อแล้วก็สุดแท้แต่เราจะทำบุญ
โอ
ใช่ค่ะ
นะบางคนก็มาบนบานท่านกล่าวไว้แล้วจำไม่ได้
้ ครับ
ก็ไม่เป็นไรแต่ก็ให้นึกถึงกันแล้วกัน
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
นะฮะนี่เป็นความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่ตะเคียนทองที่วัดพระปรางมุนีที่สิงห์บุรีอย่างนี้นะครับถ้าท่านมีโอกาสแวะมากราบไหว้ประวัติคร่าวๆคือท่านเป็นต้นตะเคียนที่ยืนต้นตายต้นใหญ่มาก
ครับผม ใช่
ค่ะ
พอหลังจากนั้นเราก็ไปเข้าฝันญาติโยม
อ่า
ค่ะ
ญาติโยมชาวบ้านมาบอกหลวงพ่อ
ก็ไป หลวงพ่อก็
ใช่ค่ะมาแกะ
คือให้แกะเป็นรูปเจ้าแม่ตะเคียน
แกะเป็นองค์ขึ้นมาเลย
ใช่ค่ะ
เป็นองค์ขึ้นมาเลย
ครับผม
ไม่ใช่ปูนปั้นนี่เป็น
ที่แปลกคือแกะเป็นองค์ขึ้นมา
นี่ตรงนี้แหละ
เขาจะ
ครับผม
ไปเข้า
แกะจากไม้ตะเคียน
ใช่
เข้าฝันญาติโยมเป็นนางไม้สวย
อ่ะ เหรอครับ
สวยไหมครับ
มากสวยค่ะ
ผม เป็นนางไม้สวยงามมากเลย
ค่ะที่เนี่ยค่ะแล้วพ่อก็เลยให้แกะออกมาเป็นรูปเจ้าแม่ตะเคียน
แล้ว ทีนี้ ที่แกะนี่เป็นช่างเป็นเป็นพระเหรอ
รู้สึกว่าจะเป็นพระนะคะต้องต้อง
โอ้โหมีฝีมือมาก
ต้องต้องถามหลวงพ่ออีกทีนะคะแต่เวลาไดีนว่าเป็นพระเพราะว่าพระเขาเคยมาขอหวย
เออ แต่ท่านก็เก่งนะ
<laughs> ญาติกันแกะ
คนแกะเก่งมาก
แล้ว
ครับ
คนแกะเก่งมาก
ท่านแกะมือ
ครับแม่ชีนิวดูแลอยู่ตรงนี้ในส่วนตรงนี้
ใช่ค่ะ
ครับท่านผู้ชมอย่าลืมแวะเข้ามานะครับมากราบเจ้าแม่ตะเคียนทองมาขอโชคขอลาภขอพรที่วัดพระปรางมุนีอย่างนี้ขอบคุณแม่ชีนิวมากเลยครับที่
ค่ะ
ขอบคุณครับผม
รายละเอียดนะครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวตามพวกเราไปกราบหลวงพ่อ
พุทธภูเขาทองในโบสถ์
ครับผมแล้วก็หลวงพ่อท่านเจ้าวาดด้วยครับ
ค่ะท่านพระครูโกศลวิยกิจค่ะ
พระครู ครับท่านพระครูโกศลวิยกิจด้วยครับเดี๋ยวเราจะไปกราบนมัสการท่านจะได้ทราบเรื่องราวของวัดแล้วก็มัคคลีผลที่เราว่า
และมักกะลีผลนาลีผลค่ะ
ครับผมครับ
ที่นี่ก็มีต้นจำลองนะคะ
เอาละฮะ
ถ่ายดูได้ค่ะติดติดกับศาลเจ้าแม่ตะเคียนนะคะ
อ่าเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ อ๋อครับผมครับครับเชิญครับ
ค่ะเป็นต้นจำลองที่ทางวัดสร้างไว้สำหรับมักกะลีผลนาลีผล
โอ้ ต้นจำลองต้นจำลองเออนี่ไป
โอ้มีต้นจำลองด้วย ครับผม
เออเฮ้ยมา
เฮ้
ค่ะ
ไหนครับต้นมัคคลีผลจำลองครับแม่เชิญ
มักกะลีผลที่ ค่ะนี่ค่ะทางวัดเราสร้างไว้ให้ญาติโยมดูนะคะเป็นอุปมาอุปไมยว่ามักกะลีผลนาลีผลในป่าหิมพานต์คือเป็นแบบนี้ค่ะ
อาเชิญครับ ไปใกล้ๆเลยอ๋อนี่เหรอ
นะคะใช่เป็นรูปของผู้หญิงเนี่ยค่ะจะออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ อันนี้ต้นมักกะลีผลจะเป็นอย่างนี้อยู่ในป่าหิมพานต์อันนี้จำลองมา
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะจะมีอ่าเนี่ยนะคะ
อ๋อ
กิ่งกิ่ง
เครือใช่เครือค่ะ
อ๋อกิ่งเป็นรูป
เป็นขั้ว
ค่ะเป็นขั้วใช่ค่ะ
สาวสวยนะเป็นขั้วเลย
มีขั้วอยู่ที่บนศีรษะค่ะ
เออ อันนี้ใครทำขึ้นมาจำลองขึ้นมา
ชะทางวัด
แม่ชีนิวใช่ไหม
แม่ชีเป็นคนคิดค่ะ
เห็นแม่ชีนิวออกแบบขึ้นมานะโอ้
ใช่ค่ะให้ช่างเป็นคนสร้างค่ะ
อ๋อนี่จำลองมา
ไปหา search หาในคอมเอา
ครับผม
ค่ะใช่เนี่ย
นี่ต้นมักกะลีผลจะเป็นลักษณะนี้
ในป่าหิมพานต์
ในป่าหิมพานต์นี่จำลองมาในวัดนี่นะ
ค่ะ
ครับผม
อ่าขอบคุณมากขอบคุณแม่ชีครับขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ครับครับ
ครับ
อ่าไปเราไปกราบหลวงพ่อมา
ไปหาหลวงพ่อนะ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับท่านเจ้าวาดนะครับ
ครับผม
ท่านเป็นเจ้าวาดวัดพระปางมุนีที่จังหวัดสิงห์บุรีแห่งนี้นะครับ
ครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าพระครูโกศลวิริยกิจครับนมัสการครับหลวงพ่อครับ
อ่าสวัสดีจ้าโยมโนสุขังพลังโยม
สาธุนี่
สาธุ อืม
เมื่อตอนต้นรายการพวกเราไปอยู่ในบริเวณวัดแล้วครับหลวงพ่อ
อ่า
ครับผมเป็นไง
เอ่อไป ไปกราบเจ้าแม่ตะเคียนมาแล้ว
อ่าเจริญพร
อ่าพอจะทราบเรื่องราวแล้วทีนี้อยากจะทราบเรื่องราวประวัติของวัดพระปางมุนีครับหลวงพ่อครับสร้างมาตั้งแต่ปีพศไหนปีไหนครับหลวงพ่อ
อืม วัดพระปางมุนีนี่ก็เป็นวัดเก่าแก่
ครับ
ถ้าตามที่ ผู้เล่าผู้แก่ได้เล่าว่าเป็นวัดสร้างขึ้นในสมัยปลายกรุงศรีอยุธยา
โอ้ ปลายกรุงศรีอยุธยา
จะ มีหลักฐานก็คือหลวงพ่อเย็นหลวงพ่อขาวหลวงพ่อนาค
ครับ
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์คู่วัดเนี้ย และเสร็จแล้วตอนนั้นพม่ายกทัพผ่านมาทางนี้พอดีซึ่งมีครูพม่าอยู่ที่ใต้วัดเนี่ยเรียกว่า ตรงอะไรนะเขาเรียกตรงวัดอัมพวันเนี่ยจะมีครูพม่าอยู่
ครับ
อ่าครูค่ายพม่า
อ๋อ
ครูค่ายพม่า
โอ้เป็นค่าย
ที่เรา
อ่า
พม่า
ติดถนนสายเอเชียเลยจะมี
อ่าอะไรเสีย
ครับครับ
ป้ายบอกว่าครูค่ายพม่า
อ่าใช่เนี่ย
อืม
ตอนนี้ทำไมถึงเชื่อก็เพราะเหตุว่า หลวงพ่อเย็นหลวงพ่อขาวหลวงพ่อนาคนี่ก็ ถูกพม่าทุบองค์หมดเหลือแต่พระ
โอ้ท่านประดิษฐานที่นี่เริ่ม
อ่าอ่าอ่าใช่
แรกๆเลยใช่ไหม ครับ
แล้วแต่เลยแต่พระเศียรท่าน
อ๋อ
แล้วก็ถามว่าทำไมถึงต้องทุบองค์ท่าน
เพราะ
อ่า
ก็เพราะเหตุว่า พม่าจับได้ว่าคนไทยเอาทองไปฝังไว้ตามองค์พระ
โอ้
อะไรนั่นเลย
ใช่ใช่ใช่สมัยก่อนนี่
อ่า
ทองนี่จะ
อ่าทองเยอะมาก
บางทีเอาหล่อเอาปูนฉาบไว้ก่อนนะ
อ่า อ่าชาไปอะไรไว้
ใช่หลอกไว้
หลอกไว้
แล้วมารู้ทีหลังก็มาทุบออกหมด
เสร็จแล้ว ทุบเอา
ทีนี้มาทุบแล้วยังไงครับ
เหลือแต่พระเศียรแล้วตอนนี้ต่อมาวัดนี้ก็คงจะเป็นวัดร้างมาสักระยะหนึ่ง
ครับผม
แล้วต่อมาก็ มี พระรูปหนึ่งชื่อหลวงพ่อเวท
ครับ
ท่านเป็นพระธุดงค์มาปักกฎอยู่ใน ในบริเวณวิหารหลวงพ่อเย็นที่ปัจจุบันเนี้ย
ครับ
ครับ
แล้วเสร็จแล้วก็มีคนมากราบไหว้ท่านขอ น้ำมนต์ท่านว่างั้นเถอะ
อืม
ท่านก็บอกว่าให้เอาน้ำใส่ขัน
ครับ
แล้วก็ไปตั้งที่พระเศียรหลวงพ่อทั้งสามเนี่ย
อ่า
ครับ
ท่านจะประทานพรให้อยู่เย็นเป็นสุขเจ็บไข้ได้ป่วย หมูเห็ดเป็ดไก่ไม่ไม่สบายแล้วก็ก็สมัยก่อนก็ไม่เจริญนะโลกก็ใช้แต่น้ำมนต์อย่างเดียวอาบมั่ง
อืม ครับก็ให้ อ่าน้ำมนต์
ใช่ครับ
กินบ้างลักษณะแบบเนี้ยอ่า
สมัยก่อนมันต้องพึ่งน้ำมนต์อย่างเดียว
อ่าเพิ่งน้ำมนต์อย่างเดียวอ่า
เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็ปรากฏว่าก็ได้ผล
ครับ
พอได้ผลคนก็มากันเยอะเอาตังมาทำบุญ
ครับ
หลวงพ่อก็เลยปรึกษาทายกจ้างช่างแผ่
อืม
นโยมมาปั้นองค์ท่าน มาปั้นองค์หลวงพ่อเย็นหลวงพ่อขาวเนี่ยหลวงพ่อนาคเนี่ยมาปั้นทีหลัง
ครับ
พอปั้นแล้วประดิษฐานก็ ชาวบ้านก็เลย ชื่อตั้งชื่อหลวงพ่อเย็นจริงๆแล้วก็คือประทานความอยู่เย็นเป็นสุขให้คนแถวย่านบ้านนี้
อืม อ๋อ
อ๋อที่มาที่ไปของชื่อ
โยม อ่าที่มาที่ไปของชื่อหลวงพ่อเย็นนะโยม
ครับ อืม
ก็จึงเป็นพระพุทธรูปที่คู่วัดคู่วามา แล้วต่อมาปีพศสองพัน ห้าร้อย เดิมทีเนี่ยใช้หลังคาแฝกมุง
อืม
มุงบังเอาไว้สมัยโบราณก็ถือว่าเป็นวิหารหลวงพ่อ
ครับ
แล้วมาพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ ก็ทางวัดก็ได้ ในยุคนั้นก็พัฒนาเป็นหลังคามุงกะสี
อืม
หลังคามุงกะสีมี คนมากราบไหว้กันเยอะมากขึ้นมากขึ้นพอได้เงินก็
อืม
ต่อมาก็ปีสองพันห้าร้อย ยี่สิบเอ็ดนะโยมนะหลวงพ่อจำได้หลวงพ่อบวชแล้วเป็นเลาะ
ครับ อ๋อหลวงพ่อบวชที่วัดนี้เลยเหรอครับ
บวชที่วัดนี้บวช
ครับ
บวชตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบสาม
โอ้โห
ตอนนี้
แต่ผมยังไม่เกิด
สิบสาม
ผมยังเป็นวุ้นอยู่เลยครับ
เป็นบุญอยู่
โอ้หลวงพ่อบวชที่วัดนี้
อ่าเนี่ย
จนจนกระทั่งทุกวันนี้ก็หลวงพ่อเป็นเจ้าวาดโอ้ไม่ผ่านมาหลายองค์แล้วนะ
เจ้าวาดเลยจะ จะผ่านมาหลายองค์
ครับผม
ก็บ้านเดิมหลวงพ่อก็อยู่ติดวัดพระปางมุนี
โอ
อ๋อครับครับ
้
แล้วก็อาชีพของพ่อก็คือทำนา
อ่า
แล้วก็เป็นเด็กเลี้ยงควาย
ครับ
โยมนะเช้าก็เอาควายไปเลี้ยง พอนั้นกลับมาโรงเรียน
อืม
พอตอนเย็นก็กลับโรงเรียนก็ไปเลี้ยงควาย ตอนนี้อยู่ต่อมาก็ วิ่งเล่นในวัดนะโยมโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เก็บลูกตาลวัดลูกตาลสุกที่
ครับ
อ
มันหล่นเอาไป๋ขาย
อ คือคือเป็นเด็กวัดใช่ไหมครับ
เออเป็นเป็นเด็กวัดวิ่งอยู่แล้วเพราะว่าติดวัดนะโยม
ครับผม
นี่ไงเลื่อนจากเด็กวัดเป็นเจ้าวาดเลย
อ่าได้
ใช่ป่ะ
ก็บวชอยู่ที่วัดนี้ตั้ง
อ๋
แล้ว
นาน
อ
แล้วตอนนี้มันสาเหตุที่บวชนี่ก็เพราะว่าอยู่ต่อมาหลวงพ่อก็ไม่สบายเมื่ออายุสิบห้าปี
ครับ
ครับผม
ทำไงก็ไม่หายลูกไปรักษาที่ไหนก็ไม่หายก็มีคนแนะนำให้ไป
อ๋อ
ขอน้ำมนต์หลวงพ่อเย็น
ครับ
โอ้
ที่ที่นี่นะครับผม
แล้วก็หลวงพ่อเย็นหลวงพ่อขาวพระนาคเนี่ย
ครับ
แล้วเสร็จแล้วก็ ให้บนตัวบวชเนน
อื
อืม
ม
หลวงพ่อก็ไปโยมแม่ก็พาไปกราบไหว้ขอน้ำมนต์แล้วบนตัวให้บวชเนนหายก็ให้บวชเนน มันแท้ทดแบบว่าคล้ายๆว่าซื้อชีวิตใหม่เกิดใหม่เนี้ย
ก็คือหายใช่ไหม
อ๋อ
แล้วเสร็จแล้วก็
ครับหาย
คืนเดียวโยม
อ๋อคืนเดียว
บนเย็นวันนี้วันรุ่งขึ้นหลวงพ่อก็หายแบบ
โอ้
เออ
ปกติเลยโอ้
ดูสิ
ครับ
เนี่ยชื่อหลวงพ่อเย็นนะโยม
โอ
โอ
แล้วอีก
้ชื่อหลวงพ่อเย็นแล้วก็
้
จะ
หลังจากนั้นหลวงพ่อก็บวชมา
อีกอ่าอีกไม่กี่วันโยมแม่ก็พาไปหาอุปัชฌาย์บวชที่วัดแจ้งวนครก็เป็นสามเณรอยู่สองพรรษา
อ่า ครับ อ่า
โอ้
สอนนักธรรมชั้นตรีได้
อ่า
สมัยนั้นก็ วัดก็ไม่เจริญรุ่งเรืองเป็นป่าเป็นดงนะโยมนะเพราะว่าถนนสายเอเชียก็ยังไม่ผ่าน
ก็พัฒนาไปเรื่อยแล้วหลวงพ่อเริ่มเป็นเจ้าวาดเมื่อปีไหนครับ
แล้วนี้พอต่อมาหลวงพ่อก็หมดบุญก่อนแล้วก็สึกไปช่วยพ่อแม่ทำนาอยู่
อ่า ออกไปศึกอีกรอบนึงนะ
อ๋อสึกออกมาก่อน
ช่วยพ่อแม่ทำนาอยู่สี่ห้าปี
ครับ
พอ ต่อมาครบบวชโยมพ่อโยมแม่ก็บอกบวชทดแทนคุณบิดามารดาถ้าใครทหารไม่ถูก
อ่า
ก็ให้ บวชพรรษาหนึ่งถ้าถูกก็บวชพรรษาหนึ่ง
อืม เออ
แต่เผอิญพอบวชเข้ามาแล้วก็ไม่น่าเชื่อนะโยมว่า
เออ
เป็นบุญบารมีแต่ปางเก่าเราได้หลวงพ่ออดีตเจ้าวาดพระครูปฎสัจจยาโนเนี่ยท่านก็สอน
ครับ ครับ ครับ
โดยเฉพาะหลวงพ่อบอกว่านั่งสมาธิไม่เก่งแต่อยากรู้ การปฏิบัติทางลัดเลยว่า
อืม
ที่ได้ผลเลยไม่ต้องมัวนั่งสามวันเจ็ดวันอย่างนี้เห็นคนนั่งเลยนะเพราะมัน
อ่า
หาทางลัดเลย
ครับ
หาทางลัด
ครับ
ทำไงครับ
หลวงพ่อท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วมันอยู่ที่ใจ
อืม
เพราะว่าผลที่ได้จากการปฏิบัตินั้นมัน ต้องรู้สาเหตุว่าทำไมเราต้องท่องนั่งสมาธิ
ครับ
หลวงพ่อท่านก็บอกว่าคนเราเนี่ย จะมีธรรมะอยู่สองระดับคือโลกิยธรรม
อืม
โลกิยธรรมก็คือโลกธรรมแปด
อืมโลกธรรม
ดีใจเสียใจเนี่ยตราบใดให้นั่งสิบปีสิบชาติยังดีใจเสียใจอยู่ก็ยังอยู่แค่โลกิยธรรมนั้นอ่า
ครับ อ่า คือต้องพูดง่ายๆต้องละวางต้องตัดอ่าครับ
อ่าต้องตัด
รักโลกโกรธหลงเหรอ
อ่าอย่างนั้นใช่
ครับ
โอ
ยังดีใจเสีย้ใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแบบโยมเนี้ย
ครับผม
ครับ
พอได้เงินเดือนก็ดีใจพอถูกลงโทษก็เสียใจ
อ่า อ่าคือ
ตอนนี้หลวงพ่อต้องบอกว่าถ้าหากว่าเราเราปฏิบัติ
ให้ตัด
สายลัดเนี่ยคือว่า มันจะมีอีกอันหนึ่งอารมณ์คือความฟังความวางเฉยเรียกอุเบกขาเนี่ย
ครับ
ท่านบอกปลาติดไข่ไม่ดิ้นฉันใดก็ไม่เจ็บ
อืม
นะโยมยิ่งดิ้นยิ่งเจ็บ
อืม
ฉะนั้นถ้าหากว่าท่านเจออะไรน่าเสียใจดีใจท่านท่านก็ให้รู้ด้วยปัญญาเกิดแล้วดับไปเกิดดับไปท่านก็เฉยๆแล้วก็ผ่านไปเหมือนดูลิเกละครมันจะเล่นให้เราหัวเราะร้องไห้เราก็ดูเฉยๆแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จบเรื่องไป
อืม อ่า ครับผม
ชีวิตเราเช่นเดียวกันไม่ต้องไปกอดทุกข์เอาไว้ไม่ต้องไปกอดสุขเอาไว้เพราะมันไม่อยู่กับเราโยม
อืม ครับผม
ตอนนี้มาหลวงพ่อก็ได้ข้อคิดโอ้จริงนะตอนนี้เอานี่หนึ่งประเด็นที่หลวงพ่อได้ปฏิบัติได้แล้ว
อืม ก็ปฏิบัติได้
ประการที่สองหลวงพ่อท่านบอกว่าความสุขก็มีสองอย่าง คือถ้าสุขทางโลกมีครอบครัวมีลูกมีเมียเนี่ยสุขชั่วขณะ
คือ
ครับ
ครับ
แต่ทุกข์ชั่วนิรันดร
โอ
นั่น
โอ
เอ
เอ้
้
อเนี่ย
อใช่
นี่คำพูดนี้ดีมากครับสุขชั่วขณะแต่ทุกข์ชั่วนิรันดร
แต่ อ่าใช่ อ่าแต่ทุกข์ชั่วนิรันดรนะทั้งลูกทั้งหลานทั้งเหลน
ผมขอเก็บไปใช้เลยนะครับ
แล้วเอาไปปฏิบัติ
ครับ
ครับ
ตอนนี้
ผม
หลวงพ่อก็อย่างว่าพระหนุ่มเนาะก็ยังคิดไม่ออกบอกไม่ถูกท่าน
ครับ
ครับ
บอกไปนั่งสมาธิแล้วคิดดู ว่าพ่อแม่ท่านน่ะมีความสุขมีความทุกข์เป็นยังไง
ครับ
อันนี้เราถามพ่อแล้วจะเอาสุขชั่วนิรันดรนี่คืออะไรก็บอกบวชไม่ต้องสึกเลย
อืม
สุขชั่วนิรันดรหลวงพ่อก็มานั่งสมาธิโอ้โหเห็นพ่อกับแม่หลวงพ่อนี่เขาก็มีความทุกข์กัน อยู่ตลอดเวลาต้องว่าอารมณ์ผู้หญิงอะเนาะ
ครับ
ถ้าโยมไม่เคยได้สัมผัสนะโยมเนาะโอ้โหจุกจิกร้อยแปดพันเก้า
ครับนี่เรื่องจริง
เลยตอนนี้พอมามาศึกษาพระธรรมพระไตรปิฎกเนี่ยจะเห็นว่า พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติศีลภิกษุณีเนี่ยผู้หญิงสามร้อยสิบเอ็ดข้อโยมของพระมีแค่สองร้อยยี่สิบเจ็ดอ้อเยอะกว่า
ครับ โอ้โห เยอะกว่าพระนะ ภิกษุณีนะ
เพราะว่าเรื่องจุกจิกเยอะมาก
ถ้าเขียนเรื่องผู้หญิงนี่ตำราเป็นพันล้านเล่มก็เขียนไม่
เออแต่ตำราเยอะเลยใช่
แล้วก็ก็นี่คือเรื่องราวของหลวงพ่อ
หมด
เออ
ย่อๆที่มา
เออ
ครับผม
มาจุนีวัดจนกระทั่งเป็นเจ้าวาด
เออใช่
ครับ
แล้วถาวรวัตถุที่สร้างที่ทำให้วัดโด่งดังก็มีพระปรางใช่ไหมครับหลวงพ่อพระปรางในสร้างเมื่อปีไหนครับ
อืมอันนี้อันนี้เป็นนิมิตของหลวงพ่อนะพระปางเนี่ยพอหลวงพ่อเกิดมาตอนเป็นเด็กนั้น
พระปราง เหรอ
เผอิญได้เห็นซากพระปรางองค์เก่าที่ตรงพระผุดที่โยมไปถ่ายนะไปไปไม่ยัง
ครับ ครับผม พระผุดพระผุดนี่พระผุดนี่คือจากอะไรครับพระผุดนี่
อ่าน่ะ พระผุดตรงนี้นะโยมเดิมทีก็เป็นพระปรางองค์เก่าเลยองค์ใหญ่มากโยมแล้วเสร็จแล้วต้นโพตอนนั้นขึ้นเกาะพระปรางแล้วก็พังทลายลงมา
อ๋อครับ ครับผม
ตอนตอนเป็นองค์พ่อไม่เห็นเห็นแต่ตอนที่มันพังลงมากองอิฐเนินนทาหมด
โอ้
แล้วเสร็จแล้วก็ตอนนั้นเป็นเด็กเขาก็จะขายอิฐเนี่ยให้พวกกรุงเทพมาโยมเอาเรือมารับนาวัดเนี่ยพ่อแม่ก็มารับจ้างเขาหาอิฐลงเรือขายพ่อก็วิ่งเล่นอยู่
อ๋อ
ตอนนี้ก็มีความฝังใจตั้งแต่บวชเณรมาจนบวชพระคิดว่าถ้าเรามีบุญวาสนา
อ่า
จะขอสร้างพระปรางแทนองค์หนึ่งแต่จะทำเป็นร่วมสมัย
ครับ อ่า
คือไม่ดูอย่างเดียวใช้ประโยชน์ได้แบบที่โยมนั่งสมาธิได้ชมวิวทิวทัศน์อะไรต่างๆได้หมดทางใน
ใช้ประโยชน์ได้ อ๋อก็เลย สร้างขึ้นมา
ก็เลยวัตถุประสงค์มาแต่ถามว่า จะเริ่มสร้างตอนไหนก็ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด
อ๋อหลวงพ่อสร้างเองเลยใช่ไหม
หลวงพ่อสร้างหลวงพ่อเป็นเจ้าวาดแล้วตอนนี้เป็นเจ้าวาดเออ
โอ้โห ก็ มองเห็นมาขับรถมาจากสายเอเชียนี่เห็นส
อ่าเริ่ม
ง่าเลยสง่าเลย
เริ่มสร้างแล้วตอนนั้นตอนนั้นมีเงินอยู่แค่สามล้าน
ครับ โอ้
ยิ้มย่องผ่องใสเพราะช่างคนที่จะมารับงานก็บอกพ่อผมเหมาหมดเลยสามล้านเนี่ยเสร็จเรียบร้อย
อ่า
ไอ้เราก็ดีอกดีใจนะเนาะปรึกษาทายกปรากฏว่าสามล้านได้ไม่ถึงคนครึ่งองค์ช่างหนีไปแล้ว
ครับ สรุปสรุปแล้วเท่าไหร่ทั้งหมดงบประมาณ
อ้าว
ทั้งหมดได้เกือบยี่สิบล้านโยมตอนนี้มัน
แล้วว่า โอ้โห
แล้ว
มามันมาปีไหนโยมมาปี ไอ เอ็ม เอฟ เข้าพอดีเลยโยม
อ๋อ
อ๋อ
ชาวบ้านเขายากจนข้นแค้น
โอ้ ครับ
แต่บังเอิญตอนนั้น คุณสำเริงซื่อสัตย์ซึ่งเป็นเจ้าของนารีผลจริงๆเนี่ยนะเป็นรุ่นตะวันตุเนี่ย
ครับ มา
ท่าน ได้มาพักที่วัดเนี่ย
ครับผม
เป็นพระนะบนแล้วท่านบอกว่าท่าน ท่านเล่าให้ฟังในตอนเช้านะท่านบอกว่าเมื่อคืนนี้
อืม
มี พวกเหมือนทายกวัดเหมือนเจ้าที่เจ้าทางในวัดเป็นล้อมกุฏิเต็มหมด
ครับ
บอกกับท่านว่าขอนารีผลมาช่วยหลวงพ่อสร้างพระปรางสร้างของใหญ่ท่านบอกสร้างของใหญ่
อืม อืม
แล้วท่านก็ตกใจตื่นแล้วเช้าก็ท่านจะมาลากลับท่านก็ถามว่าเอ๊ะ
อืม
ท่านตอนนี้เออท่านพระครู ท่านจะสร้างอะไรของใหญ่เนี่ยเห็นโบสถ์ก็สร้างแล้วศาลาก็สร้างแล้วก็บอก
ครับ
ด้วยความสะเอ่อเอ่ออะไรก็บอกด้วยความจริงนะหลวงพ่อเนี่ยนึกว่าอยากจะสร้างพระปราง
อ่า
ใหญ่มากเขาบอกใหญ่แค่ไหนเขาบอกปีนั้นในหลวงครองราชย์ห้าสิบปีก็บอกเอาสูงห้าสิบเมตรส่วนใหญ่แล้วแต่ช่างจะกำหนด
ครับ
เขาก็ขนลุกเขาบอกโอ้โหเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยเขาไล่ฟังเขาก็บอกเอางี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะเอานารีผลเนี่ย
อืม อืม
มาไว้ที่นี่มาช่วยหลวงพ่อสร้างพระปรางเพราะว่านารีผลชอบสร้างของใหญ่
อ่า โอ
อ๋อ
ไปอยู่ที่ไหนวัดไหนสร้างโบสถ์สร้างศาลานี่ไปมาหมดสามปีเออ
้ นี่ นี่แหละนี่
ครับ
ที่มาของนารีผล
นารีผลจะ
หรืออ่าที่เรียกว่าอะไรเทวีเทพ
เทพเทวีนารีผล
เทพเทวีนารีผลหรือชาวบ้านเรียกว่ามักกะลีผล
ก็คือว่า
อ่า
อ่า
ที่มาของเจดีย์ก็มาจากมา
อ่า
อ่านารี
จากมาตรง
นี่
ผลเนี่ย
นี้
มาจากตรงนี้แล้วนารีผล
นารีผลถึงได้สำเร็จอ่าที่
ครับผม
อ่า
สำเร็จได้เพราะนารี
โอ
ในที่สำเร็จ้ได้เจดีย์
ผล อ่า
คือ
ที่สวยสง่าเนี่ย
อ่า
ต่อเนื่องกัน
อ่าต่อเนื่อง
ต่อเนื่องกันนะ
โอ
กัน
วัดนี้ก็จึงเจริญรุ่งเรืองมาตลอดที่นี่เรื่องราวของนารีผลหรือมักกะลีผลเนี่ยที่ชาวบ้านรู้จักกันเนี่ย
้ ครับ ครับผม
อ่าเป็นไปยังไงมายังไงปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้าครับท่านผู้ชมครับเราจะได้ติดตามนะ
ครับ
จากหลวงพ่อพระครู พระครูโกศลวิริยกิจนะครับเดี๋ยวท่านจะเล่าเรื่องราวของมักกะลีผลหรือนารีผลให้เราฟัง
ครับ
ช่วงหน้าครับแต่ว่าช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งครับผม เสาร์อาทิตย์นี้อย่าลืมพบกับพวกเราในรายการเจาะข่าว Outside เวลา
เจาะข่าว
ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืน
ทาง
เอ็ม วี ห้า
วันเสาร์เราอยู่ที่ไหนครับ
วันเสาร์นี้อยู่ที่สิงห์บุรีครับที่วัดพระปางมุนีครับเราจะไปดูมักกะโรนีผลกันครับผม
เย้โอ้โรตีมักกะเออ
เออ
มักกะลีผล
เออ
มักกะลีผลซึ่งเป็นผลไม้จากป่าหิมพานต์
เป็นยังไงพี่ ถูกต้องแล้ว
โอ้โหเป็นมักกะลีผล
ที่หายาก
นี่ว่าที่เขาเรียกว่า เทพเทวีนารีผลเออ
โอ้โหนี่น่าดูมาก
เราจะไปพิสูจน์กันเลยของจริงแน่ๆครับนี่ในวันเสาร์นะครับวันอาทิตย์เราไปที่ไหนครับ
ครับผม
อนุสาวรีย์ค่ายบางระจันพบ
ที่จังหวัดสิงห์บุรี
พบกับนายจันหนวดเขี้ยว
โอ้นี่เราจะไปดูวีรกรรมของพี่น้องชาวบ้านบางระจันซึ่งสร้างวีรกรรมในสมัยก่อนนู้น
ถูกต้อง
แน่นอนครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับวันเสาร์และวันอาทิตย์นี้เวลา
ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืน
ทาง
เอ็ม วีห้า
และพบกับพวกเราในรายการเจาะข่าว Outside เย้อย่าลืมนะครับ
เจ้า เอา บางระจันบางระจันบางระจันนี่อาจจะอยู่ถึงวันที่สิบสอง
เขียนประวัติสั่งไว้แด่คนชาติไทยรุ่นหลัง
คนละเพลงคนละเพลง
อ้าวเลย
เขาว่าไงบ้างอะ
กันแล้วแต่
อะไร
อะไร